อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาผ่านด่านเหมือนเดิมนะครับพลังห่างประมาณ สามแสน แล้วก็เป็นในส่วนการตีบอสตีบอสเนี่ยพลังห่าง ห้าแสน เลยเออได้ของทองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องด่านเลยแล้วกันนะครับอาเทนาโอ้โหพอมีอาเทนานี่ตึงตึงทุกรอบอะเพราะมันจะชอบยอเยอะต้องรีบฆ่าก่อนครับเราต้องดูตัวตุ๋ยก่อนอ่ะตัวตุ๋ยโอ้โหตุ๋ยสองตัวเลยเหรอ อ่ะงั้นแก้อย่างงี้ครับมันจะได้ไปตุ๋ยแมวอ่ะนี่มาตุ๋ยนี่โอเค อาเทนา damage ต้องฆ่าครับถ้ามีโพไซดอนก็ดีเพราะว่าโผล่มามันจะผลักน้ำมาทำให้ไปรวมกันเราจะเล่นง่ายนะเห็นนะผลักน้ำไปรวมกันอย่างเงี้ยโคตรดีเสร็จแล้วไงครับแน่นอนอีฟิกโตได้เลยยิงมันเข้าไป เห็นนะอย่างเงี้ยมันจะโดนมังกรไฟกันหมดเลยครับมันจะค่อนข้างได้เปรียบปั่นเลยครับ โอ้โหเนี่ยติดไม่ติดยอเยอะอาเทนานี่ตายไปแล้วเนี่ย อ่ะงั้นก็เอาขึ้นน้ำแต่เจ้าเวฟไปเจ้าก็ตายเหมือนกันแหละไอ้เชี่ย น้องแมวอุ้ยน้องแมวจะตายแล้วนั่นน่ะ ไล่ตบให้หมดเลยครับอาเทนาอยู่ไหนวะไม่ตายแน่เลยถ้าไม่ตายเอาคนอื่นก่อนครับ อ่ะเอาตัวหลังก่อนเออ อีกปิ๊กน่าจะตายหมดแล้วแหละรอบนี้อาเทนาเหลือครึ่งหลอดแล้ว เออน้องแมว ไม่ไหวจริงๆน้องแมวเออ เอาดิอาเทนาจอจอแรงนะนี่ไงอาเทนาแรงไหม จอจอมันแรงนะของนางเอกอะ ด่านตะกี้น่าจะยากสุดแล้วมั้งของวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมีเล่นไปเรื่อยๆว่าจะจบเลยแล้วกันนะ อืมพยายามให้โดนหลายตัวครับ โอเค เสร็จแล้วไล่ตบให้หมดเลยครับ แต่ตัวที่ตัวแต่ว่าตัวที่น้องแมวล็อกมันต้องตายด้วยนะถ้ามันไม่ตายมันจะไม่ไรอย่างนี้ไม่ตายแต่ว่าไม่เป็นไรครับตุยหลังไม่ให้มันเล่นครับ ไม่ต้องเล่นเออ เอาเหรอนี่แน่ ปิ้วตูมเรียบร้อย อ่ะยังรอดอีกเหรอแล้วก็อีฟิกโต
森が私の名を呼んでいる。
เห็นไหมเนี่ยโพไซดอนมันช่วยผลักครับอย่างไอตัวตุ๋ยมันก็โดนผลักเหมือนกัน โอ้โหเอาข้างในก่อนเลยครับตัวแสบทั้งนั้นเลย เอ๊ะเอ๋ โดนนางเอกด้วยปะเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่โดนก็ช่างมัน สวยครับแล้วเหยสี่คนแวบหาย ไอ้นี่ฮิวไอ้ไอ้นี่มันฮิวข้ามมันก่อนเออโอเค เรียบร้อย
森が私の名を呼んでいる。
ลุยครับ ตุยหลังกันเลยจินนี่ตัวแสบเนี่ย จริงๆฆ่าคนอื่นน่าจะตายก่อนเปล่า แป๊บนึงนะ เอานางเอกก่อนดีกว่าครับ จะได้ทีเดียวเลย โอเค ไปลุย เฮ้ย สาม อย่าให้จินนี่มันฮิวครับ เดี๋ยวมันฮิวแน่ เออ ฆ่ามันก่อนเลย ไม่ตายอีก ไม่ตายมันฮิวแน่นอน ไม่มีท่าแล้ว เฮ้ย อีกฟิกยิง เออ นั่นแหละ เสร็จฆ่าละ จินนี่มันกระโดดฮิวแล้วครับตอนนี้ เออไม่ทัน แย่ แย่ โอ้โห ฮิวทีครึ่งหลอด พระเจ้า ไม่เป็นไรครับ รีบฆ่ามันต่อ อุ้ย โปรเซดอน ไม่เป็นไรครับ เอาจินนี่ก่อน เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย เออ เป็นปุ๋ยซะ ถ้าจินนี่ตายก็โอเคนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างนั้นเหรอ เอาไป เบรดโอตีม ปิ นี่แน่ ยิงเป็นล้านนะเว้ย มังกรไฟอ่ะ เอาสักสามสี่ด่านก็น่าจะพอมั้งครับ เผื่อใครเอาไปเล่นนะ วิธีนี้ผ่านแน่นอน โอ้โห แมวมันไป แมวมันตุ๋ยไปเนี่ย ไม่ตุ๋ยใช่ปะ ไม่เห็นอะ อ่า เอาตรงนี้แล้วกัน อื้อหือ โดนไม่หมดเสียดายมากเลย โอ้โห ระเหยสาม นี่ก่อนแล้วกันนะ เอาแล้วแมวมาตุ๋ยดีกว่า หมีไม่เห็นตัวตะเกีย เนี่ย ไม่ได้ใช้จินนี่มันยังฮิวได้เลย อุ้ย จะตายเกาะ แหวะ โอ้โห ไอ้พวกนี้มันตุ๋ยโหดครับ ไอ้งูอะ เอาแม่ง เออ ติดระเหยนี่เรียบร้อยเลย หายไหม จัดว่าจุกแน่นอน มาอีกร่างใช่ไหม เอาจ่อๆไปแล้วกันเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวลองดูนางเอกแรงไหม ไป เอาจ่อๆไปเลย ไอ้เหี้ยมันจะไม่ฟื้น ไม่เป็นไร โดนไปซิดนึง นี่แหละ เรียบร้อย
森が私の名を呼んでいる。
อ่ะ เรียบร้อยครับ จบด่านเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะ เอาทีมนี้ไปใช้เล่นได้เลยครับ พลังผ่าน พลังผ่าน สามแสน ก็ผ่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเรื่องการทำทีม อันนี้มีคนถามครับพี่บี ระหว่างที่เราจะทำทีมตอนเนี้ย เอ่อ ตันเนี่ย เอาทำทีมตอนนี้ให้เก่งเลยเนี่ย กับเดี๋ยวเรา เรา เรารอแบบไปเปิดตัวโหดๆเซฟนอกแบบดองเพชรอันไหนดีวะ อันนี้มีขออนุญาตบอกได้เลยนะว่าเปิดตอนนี้ดีกว่า ทำไมใช่ไหมครับ เราทำตัวตอนนี้ข้อดีก็คือเพื่อนๆจะสามารถผ่านด่านไกลถูกไหม ทีเนี้ยผ่านจบทุกด่านเห็นไหม คนถามบอกว่าทำไมหมีเพชรเยอะก็หมีจบทุกด่านทุกวันใช่ปะ พอเราจบด่านทุกด่านทุกวันอย่างเงี้ยเราก็ได้เพชรเยอะครับ พอเราเพชรเยอะหมีก็ไปเปิดตัวง่ายถูกไหม ถ้าอย่างบางคนแบบอาจจะไม่ได้เปิดอีกฟิกอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีตัวแบกใช่ไหม พอไม่มีตัวแบกมันก็ผ่านด่านยาก เพชรมันก็ยากถูกป่ะครับ เนี่ยอย่างอีฟิกตอนนี้หมีห้าดาวแดงแล้วเนี่ยมันยิงแรงมากครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปแลกเอาเออพวกของทองเป็นดาบมือ แล้วก็เท้าใส่ไปแต่ประจมตีกับคีนะมาดายิงมันจะแรงมากครับ ก็สองทีตายหมดเหมือนเดิม เออ เพราะนั้นแล้วอีฟิกก็ทำเถอะ มันไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วอะถามว่าอนาคตมันมีตัวแน่นอนเกมสไตล์มือถือมันมีตัวที่เก่งกว่าอยู่แล้วมันถ้าถ้าเกิดตัวใหม่มันกากกว่าตัวเก่าใครจะเปิดใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับทุกเกมอะ แต่เราพูดถึงในเวตอนนี้ไง ถ้าอย่างตอนนี้ใครเปิดอีฟิกไปสิบแปดตัวก็คือสบายแล้ว เนี่ยต่อไปเพื่อนๆก็ทำดาวเห็นป่ะเนี่ยหมีต่อไปก็หกดาวแดงแล้วก็จบแล้ว พอลุงเสร็จแล้วก็เราก็ยิงสองทีตายหมดก็จบคอนเทนต์ พี วี อี แบบง่ายๆ พี วี พี ก็ได้ เพราะถ้า พี วี พี เราได้ยิงก่อนอ่ะตายแน่ประมาณนี้นะครับ อย่างบางคนอาจจะพลาดไงใช่ไหมล่ะ บางคนไม่ปั้นจินนี่ก็เยอะนะ เออที่มีมีก็บอกแล้วว่ามันต้องปั้น พอปั้นแล้วมันง่ายครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบความท้าทายบีก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ต้องก็แล้วแต่ลองดูแล้วกัน เนี่ยอย่างที่เห็นนะพลังห่างสามแสนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ดูครับ เอ่อตีบอสเนี่ยพลังห่างห้าแสนยังชนะเลย เนี่ย โหแล้วไอ้นกเนี่ยนะไม่มีจินนี่นี่โคตรเหนื่อยหมีบอกเลย แล้วบอสแต่ละตัวนี่ตกหมู่หมด ถ้าเราไม่มีตัวฮิวหมู่แรงๆแต่ตัวฮิวหมู่อีกตัวหนึ่งใช้ได้คือไททาเนียนะ แต่ไททาเนียมันก็ไม่ได้ buff โจมตีลดลดไอ้นั่นน่ะลด damage นะจินนี่ดีกว่า ก็สรุปเพียงแต่เพียงเท่านี้ทำทีมเอาปัจจุบันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำทีมตอนเรียนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆก็ผ่านเนี่ยด่านทุกวันเพื่อนๆก็เพชรรวยใช่ไหมต่อไปก็ห่ออีกหอเนี่ยผ่านเนี่ยสมมุติผ่านทีละสิบทุกชั้นใช่ป่ะได้ตั๋วเทพห้ายี่สิบทุกชั้นได้ตั๋วเทพอีกห้าผ่านสามสิบชั้นได้ตั๋วเทพอีกห้าเห็นป่ะถ้าเพื่อนๆผ่านร้อยชั้นเนี่ยตั๋วเทพห้าสิบไปเปิดโปรซดอนชิวๆเลยใช่ป่ะลองคิดดูแล้วกันอ่ะ ส่วนถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะดองใช่ป่ะมีแนะนำนะว่าเออเนี่ยอย่างตอนนี้มีอีกฟิกครบแล้วมีจะดองเพชรแล้วก็ได้ถูกป่ะคือเราเปิดตัวให้เราผ่านด่านหมดก่อนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดทีมเราเนี่ยมันจบได้หมดแล้วใช่ไหมเราก็ดองเพชรได้ตอนนั้นตัวอะไรมาเราก็เปิดได้ถูกไหมครับก็สรุปให้แต่เพียงเท่านี้อันนี้คนถามมาครับบอกว่าพี่มีครับผมรอไปเปิดทำทีมมืด มังกรมืดในอนาคตเลยไหมทำทีมเขียวรอกวนอูเอ้ยไม่ใช่รอไอ้นั่นน่ะกวนอันผิงเลยใช่มังกรฟ้าใช่ไหม มันรอได้แต่เพื่อนๆจะเลิกกันหมดก่อนหรือเปล่าวะหมีหมีมีไทม์ไลน์นะคือหมีจะบอกว่า เอ่อเท่าที่ดูอะตู้ประมาณห้าหรือหกตู้ หมีว่าไม่ต่ำกว่าสองถึงสามเดือนอะเพื่อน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 เล่นถึงหรือเปล่า <laughs> เอาแค่นี้หมีถึงบอกไงตอนนี้ทุกวันเราโฟกัสไปปัจจุบันก่อนเราผ่านด่านจบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราก็มาไกลมาฟาร์มของทองได้เห็นไหมอย่างอย่างหมีประมาณสิบสามแล้วเนี่ยดูดิของทองก็ drop เยอะยิ่งเราเล่นความยากระดับยิ่งสูงของทองก็ยิ่ง drop ง่ายอ่ะแค่นี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการตีบอสเอ่อ raid boss ระดับสิบสองขึ้นไปนะพลังห่างห้าแสนเดี๋ยวให้ดูเลยจินนี่ดีหรือเปล่าเรื่องโพไซดอนหนึ่งดาวม่วงเล่นได้ไหมเนี่ยครับหมีก็มาลงแทนมารีน่าแล้วได้จากไหนมีแจกฟรีตัวหนึ่งแล้วก็เปิดจีบสนิทครับแล้วก็เป็นในส่วนเติมเพชรเอ่อวันละหกร้อยแปดสิบมั้งเออเก็บเศษไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับกับอันที่สองก็คือวิธีการหาตั๋วเทพอันนี้หมีบอกไปแล้วอะลองไปลองไปดูได้ครับ เอ่อคลิปเมื่อวานน่ะ ตั๋วเทพได้จากกิจกรรมแน่ๆแล้วก็เปิดหมดแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบเพื่อนๆก็สามารถเปิดเศษได้สองตัวเนี่ยเล่นได้แล้วจริงๆสองตัวก็เล่นได้แล้วเนี่ยโพไซดอนเนี่ยหนึ่งดาวลองลองดูในด่านก็ได้ครับเล่นได้แต่ว่า เอ่อถ้าเทียบกับเมเมรีน่าใช่ไหมเมรีน่าห้าดาวยังสู้ไม่ได้เลยคือประโยชน์โพไซดอนแค่แบบทำให้ทีมเราไม่ตายเริ่มมาเนี่ยมันปล่อย Titan Wave เนี่ยทำให้กีเอ่อฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันรวมกลุ่มทำให้เราปล่อยมังกรไฟโดนหมดทีเนี้ยมันก็ติดระเหยง่ายถูกไหมติดเอ่ออะไรนะระเบิดง่าย น้องแมวกับซิกฟิกก็เลยตบทีเดียวก็ตายหมดอะไรอย่างเงี้ยแหละครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการตีบอสระดับความยากสิบสองนะครับก็ อันนี้ก็พลังห่างห้าแสนมันก็ใช้ได้ทุกด่านเลยนะครับเล่นเหมือนกันเลยขอแค่อย่างเดียวคือเราต้องมีพลังโจมมันมันอย่างเดียวก็คือว่าเราต้องยืนได้หนึ่งสองแล้วก็ เราต้องโจมตีมันแรงครับถ้าเกิดโจมตีไม่แรงก็ไม่ผ่านอ่ะอ่าเดี๋ยวมีลองสลับน้องแมวมาอยู่ตรงนี้สิเผื่อจะรอด อ่ะจินนี่ต้องยืนอยู่กลางนะครับถ้าเกิดจินนี่ไม่ยืนอยู่กลางเนี่ยตรงกลางว่างมันจะไปยิงข้างหลังแล้วข้างหลังก็จะตายหมดนะครับประมาณ damage นะถ้าเกิดเพื่อนๆ damage ได้แล้วก็อันนี้มีแนะนำว่าต้องมีจินนี่อ่ะถ้ามีจินนี่พลังห่างห้าแสนนะพอผ่านได้อยู่ครับ ตบมันครับฟิกฟิก โจมตีทุกอย่างที่ไปอยู่ไซมอน อันนี้เดี๋ยวมันยิงครับอ่ะอันนี้ให้จินนี่ฮิวครับเห็นป่ะถ้าเกิดจินนี่ไม่ยืนอยู่กลางเนี่ยไปอยู่ไปไม่มีจินนี่อยู่กลางเนี่ย มันจะไปยิงข้างหลังนะครับแล้วเราก็จะตายตายกันหมดเลยประมาณนี้ โอ้ไม่ใช่นะ ปลาครับนางเอกนางเอกปลาแรงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจินนี่ฮิว โอ้ยไอ้หัวโอ้โหโพไซดอนช่วยไว้ทันแล้วเนี่ย มานี่เลย ฆ่ามันครับ damage ที่มีอยู่ถล่มมัน ซิกฟิกได้เลยอัดมันเข้าไป โพไซดอนเหรอ โพไซดอนมันเบาอ่ะ มันก็ไม่ได้เบาหรอกเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันตีตีหมู่มันไม่ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไปครับ อันนี้เหรออันนี้จินนี่ฮิวครับ ได้หมดถ้าสดชื่น เหลือสี่สิบแปดวิอันเนี้ยเราต้องรีบทำ damage ด้วยไม่งั้นมันจะไม่ทันครับ ขึ้นกระแทกไปครับ อีกฟิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบอันนี้เราโจมตีมันไม่ได้นะครับโอ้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 ยจินนี่ฮิวหน่อยโอเคได้เลยสี่สามสิบวิต้องฆ่ามันให้ได้ครับมันมัดมันเปิดเกาะแล้วฆ่ามัน โดโมชิเนะด โมเสดอนเอาด้วยระเหยไปอุ๊ย นี่ เร็ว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 อีกฟิก อีกฟิกยิงมันได้เลยสิบสี่วิเท่านั้นครับ นางเอกเอาตาย
宿題を終わらせる。
ที่เราไม่ตายว่ะ โอเคโอ้โห
お前も焼かれたい。
หวาดเสียวเกือบไม่ผ่านนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ก็อันนี้บอกเลยครับว่าเราสามารถเอาทริคนี้เอาไปผ่านได้ครับพลังห้าแสนก็ผ่านเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยพลังห่างห้าแสนผ่านแน่นอนครับเนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ประมาณนี้แหละครับเคล็ดลับการผ่านคืออันนี้เดี๋ยวมีแนะนำนะให้แลกของไอ้นี่ก่อน damage ก่อนครับเนี่ยแลกถ้าเกิด เราสามารถเก็บในแต่ละวันได้ดูตรงนี้ถูกไหมนี่แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนขาดเนี่ยมีแนะนำให้แลก damage เดี๋ยวมันจะไม่ตายเอาดาบให้ครบก่อนครับให้ใส่ตัวโจมตีอย่างเอ่ออีฟิกซิกฟิกแล้วก็น้องแมวอ่ะใส่ก่อนเลยสามตัวแล้วก็รองเท้าก็บวกโจมตี หาพยายามเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์น่ะอะไรก็แล้วแต่ที่มันบวก damage แล้วก็ถุงมือครับอันเนี้ยต้องใส่ครบหมดถ้าใส่ไม่ครบ damage ไม่พอ